สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้สำหรับคนชอบเลียมนีสันเท่านั้นนะครับ นี่พี่โอนี้ก็สั้น ก็ <laughs> จะคุยกันแบบช้าๆ เรื่อยๆ เอื่อยๆ ตามสไตล์ของป๋าเลียม ซึ่งอายุมากแล้ว เกิดปี หนึ่งเก้าห้าสอง ปีหน้า สองพันยี่สิบสอง ก็จะอายุครบ เจ็ดสิบ แล้วนะครับ เรื่องนี้ทำขึ้นในเรื่องนี้ฉายปีนี้แหละ ส่วนเรื่องนี้ฉายปี เอ๊ะ เราได้ดูปีนี้หรือปีที่แล้ว แล้วก็ยังมีเรื่อง นี่ คือตั้งแต่ยุคโควิดมาแกมีหนังตั้ง สามสี่ เรื่อง สาม เรื่องนะครับ เราเคยลงข่าวใน พี่โอเคยเป็นนักเขียนของโพสต์จังนะครับ พี่โอก็ลงข่าวไปว่าเลียมนีสันเนี่ยไม่เลือกงานไม่อดตาย สาม เรื่องนี้ทรชนปล้นชั่ว หลังจากที่ลงเปิดโควิดคราวที่แล้ว แล้วก็ก่อนปิดโควิดคราวนี้ก็มี Marksman หนังท่องเที่ยวนะครับ พาเด็กนั่งรถเล่น แล้วก็ที่จริงมันเป็นหนังแอคชั่นทั้งหมดเลยนะ แต่ว่าแอคชั่นสไตล์คุณป๋าก็จะ วัยเท่าไหร่อ่ะ หกสิบเก้า ก็ ก็จะเหนื่อยๆอย่างเงี้ย ป๋าแกเคยให้สัมภาษณ์ว่า ไม่ อยากเล่นหนังแอคชั่นอีกต่อไปแล้ว แต่ก็ดันมีคนจ้างให้เล่นแอคชั่นตลอดนะครับ เรื่องล่าสุดที่กำลังฉายในโรงขณะนี้ The Ice Road ก็เป็นหนังแอคชั่นเช่นกัน เป็นแอคชั่น adventure ก็คือผจญภัย แอคชั่นก็คือบู๊นะครับ แล้วก็เป็น thriller ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก แล้วก็เป็นดราม่าหนังชีวิตครับ อ่ะ ลดความตื่นเต้นลงไปได้ เพราะว่าเป็นดราม่าด้วยนะครับ กำกับโดย จะคุยก็คลิปนี้ two in one แหละ คุยเรื่องนี้เป็นหลัก แล้วก็คุยเรื่องเลียมนีสันเป็นหลักนะครับ กำกับโดย โจนาธาน เฮนสลีอะไรไม่รู้ ซึ่ง เขาไม่ได้กำกับหนังมาเป็น สิบ ปีแล้ว แล้วเรื่องล่าสุดที่พี่โอดูคือเรื่อง The Punisher ที่จอห์น ทราโวลตาเป็นตัวร้ายนะครับของ Marvel แต่ไม่ได้อยู่ในจักรวาล Marvel นะ เมื่อประมาณ สิบ กว่าปีละปี สองพัน กว่าๆ นี่ เรื่องนั้นเป็นหนังที่ <laughs> ไม่ชอบเลย รู้สึกว่ามันไม่สนุกเลย ไม่ดีเลย มาเรื่องนี้หลังจากนั้นพี่โอไม่ได้ดูนะครับ ก่อนที่แกจะหยุดไป สิบ ปีเนี่ย มาเรื่องนี้พอรู้ว่ากำกับ Punisher ก็เลย ให้ใจว่า โอ๊ย ฝีมือแกพัฒนาขึ้นมากนะครับ หลังจากที่หยุดพักไป ก็สามารถทำให้เราสนุกได้ตั้งครึ่งค่อนเรื่องขนาดนี้ เรื่องนี้ น่าเศร้าใจว่าที่อเมริกาไม่ได้ฉาย ในโรงภาพยนตร์ แล้วก็หลายๆที่ไม่ได้ฉายในโรงภาพยนตร์ด้วยสถานการณ์โควิดรอบสองที่มันเป็นเดลต้าพลัส เรื่องนี้ก็ถอด Netflix มาซื้อไปในราคา สิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐ เท่ากับว่า ไม่รู้เหมือนกันนะว่าลงทุนไปเท่าไหร่ในข้อมูลไม่ได้บอกนะครับ เท่ากับว่าเรื่องนี้ก็มีกำไรจาก น่าจะ หรือหรือไม่ก็ขาย Netflix ด้วยแล้วก็ขายโรงภาพยนตร์ทั่วโลกด้วยในโรงภาพยนตร์เนี่ยได้รายได้ประมาณ ห้าหก ล้าน Netflix ได้อีกสิบแปดล้านก็ยี่สิบล้าน คุ้มทุนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะค่าตัวป๋าเลียมเท่าไหร่ถ้าค่าตัวป๋าเลียมเป็นหลักสิบล้านก็น่าจะ น่าจะสูสีไม่ใช่แค่นั้นเรื่องนี้มันมีลอเรนซ์ฟิชเบิร์นด้วยอ่ะ แต่ลอเรนซ์มาเป็นตัวประกอบนะครับ มีตัวนางเอก ก็คือตัวนางเอกชื่อ ขออนุญาตใส่แว่น อืมนี่ เลียมนีสัน นางเอกชื่อไม่ใช่ตัวร้ายชื่อเบนจามินวอลเกอร์นะครับนางเอกชื่อแอมเบอร์ อะไรนี่แหละ ถ้าจำกันได้นางเอกคนนี้น่าจะเป็นชาวอินเดียแดง ก็เป็นคนที่ขายของในร้านของชำ แล้วก็เลียมนีสันจะไปซื้อแผนที่เธอก็บอกว่าแผนที่มันเก่าแล้วไม่มีใครซื้อหรอกขายไม่ได้เลยเนี่ยเอาไปเลยเอาไปฟรีๆนั่นแหละเป็นตัวประกอบ เล็กๆจากเรื่องนี้มาขึ้นชั้นเป็นนางเอกเรื่องนี้ส่วนตัวประกอบใหญ่ๆจากเรื่อง The Matrix Lawrence Fishburne นะครับเป็นตัวเอกเป็นตัวหลักใน Matrix แล้วก็ จอห์นวิกตอนก็ขึ้นชั้นไปเป็นตัวประกอบในจอห์นวิกแต่ Matrix สี่ไม่ได้เล่นมาเป็นตัวประกอบเรื่องนี้ ก็เป็นคนที่ว่าจ้างเลียมนีสันให้ไป ปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือคนพี่โอจะพูดเรื่องย่อหน่อยหนึ่งแล้วกันก็จะไม่ได้อยาก spoil อะไรนะครับ ก็ มันมีคนงานเหมืองเหมืองอยู่ดีๆเหมืองใต้ดินใต้หิมะเนี่ยมันก็ถล่ม เรื่องเรื่องนี้อยู่ในเม็กซิโกนะทางภาคใต้ของของอเมริกาส่วนเรื่องนี้ภาคเหนือของอเมริกานะครับเหนือไปขึ้นไปอีกคือเป็นแคนาดา ก็เรียกว่าทวีปอเมริกาเหนือนั่นแหละ ก็แกรับงานไม่เลือกงานไม่ยากจนงานเพราะเลียมนีสันยังเหลืองานอีกที่เราที่อยู่ในโปรแกรมอีกสิบสองเรื่องนะครับสิบสองเรื่องเยอะมาก เยอะกว่าดาราคนอื่นๆมันมีเหมืองเหมืองถล่มปุ๊บ ก็เรียก เรียกทีมกู้ภัยแต่ว่า ไม่สามารถที่จะกู้ภัย ใน ทีมที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยมันไม่สามารถมันต้องใช้หัวขุดเจาะที่เป็นขนาดใหญ่ที่จะช่วยคนงานออกมาได้แล้วในละแวกนั้นมันไม่มีเลยมันก็มีที่ที่เนี่ยแหละที่ไกลออกมาแปดสิบไมล์ไมล์นี่มันเท่าไหร่ไม่รู้นะ ก็ไมล์ห้าสิบโลใช่ไหมครับห้าไมล์เท่ากับห้ากิโลเท่ากับแปดไมล์ถูกปะ อืมก็แต่ว่ามันเป็นทะเลสาบ ซึ่ง เป็นน้ำแข็ง แล้วทางการเขาก็ทำทางไว้บนถนนเนี้ย มันคือถนนน้ำแข็ง The Ice Road นะครับเป็นถนนน้ำแข็ง ชื่อภาษาไทยยากหน่อยเหยียบระห่ำฝ่านรกเยือกแข็ง ไม่รู้ก็ไอ้คำว่าระห่ำเนี้ยมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เรื่องนี้ก็ คนระห่ำพันละอุ เรื่องนี้ ทรชนปล้นชั่ว ทรชนปล้นชั่วเรื่องนี้ ไม่รู้เอ๊ะระห่ำมันเพิ่งมีนี่อันนี้เทคเคนก็ปล้นระทึก อันนี้ Star Wars เลียมนีสันนี่เป็นดาราเกรด A ที่ปัจจุบันเล่นหนังเกรด B นะครับ ก็มีเรื่อง Schindler's List พี่โอก็มีแต่เป็นมีเป็นแผ่น Laserdisc ด้วยนะครับ นี่แผ่นนี้โฆษณาแป๊บหนึ่งนะ แผ่นมือหนึ่งนะครับ ขายในราคา ห้าสิบ บาท ใครสนใจก็บวกค่าส่งอีก ห้าสิบ บาทส่งไปรษณีย์ให้นะครับ แล้วนอกจากเรื่องนี้ก็มีอีกหลายเรื่อง แต่ว่าส่วนเรื่องอื่นที่นอกเหนือจากรายชื่อ ห้าสิบ บาทก็ ก็มีราคาอื่นนะครับ เดี๋ยวถามพี่โอในแชท Facebook ได้ อ่า จะบอกว่านี่พี่โอเตรียมแผ่น อ๋อ พูดเรื่องนี้ก่อนเลยก็แล้วกัน ป๋าแฮริสันฟอร์ด อินเดียนาโจนภาคห้า ฉายปีหน้า ปี สองพันยี่สิบ เลื่อนแล้วเลื่อนแล้วเลื่อนจากปีหน้าเป็นปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับ ถึงเวลานั้นป๋าก็จะมีอายุ แปดสิบเอ็ด ให้ทายว่าเลียมนีสัน จะเป็นพระเอกแอคชั่น ในอายุ แปดสิบเอ็ด ได้หรือไม่ จะทำลายสถิติของป๋าแฮร์ริสันฟอร์ดได้หรือไม่ เราก็ลอง เดากันดูนะครับ อ่ะ เลียมนีสันเพิ่งจะตกงาน อันนี้พี่โอไม่ต้องบอกก็ได้นะ ก็ได้ก็ไปสมัครงานแหละ แล้วก็ได้รับการว่าจ้างเขากับน้องชายมา คือต้องขอบอกอุปสรรคก่อน อุปสรรคก็คือถนนน้ำแข็งเนี่ย มันมันไม่ใช่ถนนจริง มันเป็นถนนที่เกิดจากน้ำแข็งนะครับ แล้วมันก็จะเป็นถนนที่ดีในช่วงฤดูหนาว แต่ตอนนี้มันเป็นเวลาจะฤดูร้อนแล้ว คือเดือนเมษายนน้ำแข็งมันบางแล้ว แล้วก็ ในกลางวันมันจะละลาย การขับรถที่มันหนักขนาดนี้ เพราะรถต้องขนหัวหัวเจาะ หัวเจาะ เจาะ เจาะเหมืองเพื่อช่วยคนงานเนี่ย มันหนักมาก ไม่รู้กี่ตัน ห้าสิบตัน หรือเท่าไหร่ไม่รู้ พี่โอจำไม่ได้ หลายตันนะครับ มันหนักมาก รถบรรทุกนี่ จะหยุดไม่ได้เลย เพราะถ้าหยุดปุ๊บ น้ำหนักมันจะกดน้ำแข็ง แล้วก็รถก็จะจม แต่ถ้าวิ่งเร็วเกินไป มันจะวิ่งแบบ ทำให้น้ำกระเพื่อมกระเพื่อมกระเพื่อม น้ำแข็งก็แตก แล้วก็จม แล้วก็ตาย โอ้ ฟังเนื้อเรื่องมันสนุกมาก เขาไปกันสามคัน เผื่อว่าใครทำภารกิจผิดพลาด ก็จะได้มีตัวแทน เขาเอาหัวเจาะไปทั้งสามคันเลย วิ่งบนน้ำแข็ง ทิ้งระยะห่าง แล้วก็วิ่งในอัตราเดียวกันไปอย่างนี้ แล้วอยู่ดีๆก็เกิดเหตุการณ์ว่ามีคนร้ายมาทำให้ น้ำมันหมด หรือว่าเครื่องดับ ทำให้ รถจมไปคัน เราเห็นในตัวอย่างนะครับ ไม่ได้สปอย แล้ว ก็เปิดเผยว่าภารกิจนี้มีคนตั้งใจจะทำไม่ให้สำเร็จ เพราะเพราะอะไร เพราะเราเดากันเอง เพราะว่าต้องการเอาเงินประกัน หรือว่าเพราะต้องการอะไรก็ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าจะให้ทีมนี้ไปช่วยคนงานไม่ได้ แต่ด้วยใจพระเอก ระห่ำ จะต้องช่วยให้ได้ นะแล้วก็ไปตามดูกันในโรงกันละกัน คะแนนจากเรื่องนี้ ของ ไอ เอ็ม ดี บี นะได้ ห้าจุดหก เท่ากันกับเรื่องนี้นะครับ ส่วนเรื่องนี้ได้ หกจุดศูนย์ ก็ ประชาชนทั่วไปก็บอกว่าในสามเรื่องนี้ยุคโควิดเรื่องนี้สนุกสุด พี่โอก็ว่าอย่างนั้นแหละ อันนี้ว่าเป็นแอคชั่นชราภาพแล้วนะ เหนื่อยแล้วนะ ก็สนุกสุด เรื่องนี้ ในใจพี่โอว่าสนุกกว่าเรื่องนี้นะ เรื่องนี้เหมือนพาเด็กนั่งรถเล่น แต่พี่โอไม่ชอบหลายอย่าง ไม่ชอบตอนจบ ไม่ชอบบทสรุป คือเสียใจที่หนังเขียนออกมาไม่ได้อย่างใจนะครับ ไม่ใช่ว่ามันไม่ดี พี่โอก็ตัดส่วนที่ไม่ชอบออก คือคือที่ที่ไม่ชอบอย่างแรกเลย อันนี้ขอ spoil ละ คนร้ายไอ้ตัวร้ายร้ายสุดของเรื่องเนี่ยร้ายที่ทำความร้ายที่สุดของเรื่องเนี่ย มันทำทำไม มันได้อะไร มันไม่ใช่เจ้าของกิจการ มันเป็นแค่คนที่ถูกจ้างมาทำไมมันต้องทำขนาดนั้น อุทิศชีวิต มันมาได้ค่าจ้างเยอะขนาดนั้นเลยเหรอพี่โอสงสัย ถ้ามันเป็นลูกหลานเจ้าของกิจการยังว่าไปอย่าง อันนี้เราก็รู้แต่ว่ามันเป็นลูกน้อง แต่เป็นลูกน้องที่สำคัญมาก ส่วนตัวบอสใหญ่จริงๆ ไม่ไม่ได้มีบทบาทอะไรนะครับ ใครใครที่กลัว spoil คงปิดไปแล้วเนาะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ความสูญเสียที่เกิดขึ้นในเรื่อง สูญเสียซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ย มันน่าเสียดายอ่ะคือคนที่เป็นพระเอกแล้วไม่สามารถช่วยเหลือ บุคคลสำคัญได้อันเนี่ยมันก็ spoil อะครับ ก็ แต่ว่ามันก็ต้องบอกว่า <sighs> เอาไปหก หกเต็มสิบ พอแล้ว ก็เป็นหนังที่พี่โอคิดว่าจะไม่ดูซ้ำเพราะดูแล้วเสียความรู้สึกนะครับ ก็ แค่นี้ก็แล้วกันไว้พบกันคลิปอื่นๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ